สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องครับวันนี้พอประยงและก็สาวหลั่นคือเก่านะครับ เป็นจังไดคลิปก่อนม่วนบ่ครับ <laughs> เห็ดละโงกหมู่บักใหญ่เลย เดี๋ยวมาดูกันครับมื้อนี้เฮาสิหมานบ่ไปเข้าป่ากันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้บรรยากาศดีครับเพราะเมื่อคืนฝนตกลงมานะครับ ที่เห็นนี่คือเห็ดหาดนะครับ กำลังออกเนาะ เห็ดปวกดินเพียงนะครับ
ออกหมองละดอก ข้างล่างก็จะจูมเนาะ
โอ้ทั้งหน้าดอกหนึ่งครับ อยู่ในป่าครับสลัดเปิดแน่
เห็นบ่
เออเปิดละเห็นแล้วครับคุณ นี่มันจะพอใครชัดนะครับ
มันออก
สองดอกครับ นี่คือเห็ดผึ่งเหลืองนะครับ มุมนี้สามดอกเลย ครับ สองดอกครับออกในต้นไม้สิครับ
เห็ดผึ้ง
ผึ่งเหลือง
เหลืองก็เผึ่งขาเตี่ย
ครับ เห็ดชนิดนี้แต่บันบ่ยุ่งหลายนะครับแต่ก่อน เห็ดผึ่งขาเตี่ยเนาะ
ผึ่งขาเตี่ย
นี่ดอกนึงครับ
เห็ดผึ้งเตี่ยแกงแซ่บแซ่บ ขาวดินงามๆเลยค่ะเนี่ย กำลัง โอ้มันเถ่าเลยนี่ สร้างมัน ไอ้ดอกนึงก็ได้ ดอกนึง มันเถา
เห็ดขาวดีรอยเห็ดขาวแป้งครับ แต่ละที่อื่นมันคือกันเนาะ พุ่นนะดอกนึงข้างหลังเงี้ยมัน
มันเถา
อ๋อมันดอกนั้นมันเท่าป่ะ
อืม
อันนี้คือว่าหญ้าหิยุ่มนะครับหรือว่าหญ้าลีแพนะครับซึ่งคนโบราณเพิ่นจะใส่สำหรับ คนที่ออกบุตรใหม่นะครับหรือว่าคนหลอดคลอดลูกนะครับ เพื่อให้มดลูกมันกระชับนะครับนี่สรรพคุณของเขานะครับ หญ้าลีแพ
ผึ่งขาเตี่ยงามเลยเนาะ
นี่คือเห็ดเบื่อนะครับ คล้ายๆกับเห็ดผึ่งเหลืองนะครับที่พยงทายก่อนอันนี้นะครับ ครับเห็ดผึ่งเตี้ยคู่นึงครับ ครับนี่คือเห็ดผึ่งน้ำอ้อยนะครับคู่หนึ่งครับ เถาวะ
บ่กำลังออก
แข็งๆนี่นะครับ
มันถือฝนนั่นก็สีนี่อยู่
แต่นี่มันเถาแล้วเนี่ยเอาบ่ได้เห็นมันนี่ เอาไว้ทำเชือก เถาแห้ง ครับเห็ดผึ่งดอกนึงครับงามๆเลย เห็ดผึ่งน้ำอ้อยครับ ครับนี่คือเห็ดผึ่งขาวหรือเห็ดผึ่งขาวนะครับ โอ้เหลืองครับ
กำลังขึ้นจากดินเลย
ครับนี่คือเห็ดลังแหล่นะครับเราเห็ดหน้าม่วงนะครับลังม่วง ดอกงามเลยโอ้อมชมพูเลย
ดอกแรกวะ
บรรยากาศดีครับตอนเสาร์เย็นสบายครับเสียงนกเสียงกา
อืมเฮ็ดหยังเห็ดผึ้งดำบ่เฮ้ยเห็ดผึ้งดำบ่
ฮะ
แม่นเห็ดผึ้งดำบ่
เห็ดเพิงดำครับ ข้างๆนั้นบ่แม่นเห็ดกินนี่ครับเห็ดเบื่อ ครับดอกนึงครับเห็ดเพิงเหลืองครับ
เห็ดก็เริ่มสิวายแล้วค่ะ
นี่เห็ดผึ้ง ขาเตี้ยครับ กิ่งคือใหญ่ครับ ในแบกกันว่าแต่เห็ดระโงกขาวครับเต็มเลยครับผม คู่นั้นก็ต้องออกใหม่
เห็ดผึ้งคือเฮาเลยเนาะ
อืม ดอกนึงก็ตั้งหนาครับ โอ้ เห็ดระโงกเหลืองดอกนึงครับเต้าเห็ดข้างๆเห็ดอีหยังอ๋อ
เห็ดเบื่อ
อ๋อเห็ดเบื่อ คือคักเนาะ ออกเป็นหมู่กันเสยว่ะ เห็ดเผิงดำดอกนึงครับ ลักษณะของเห็ดเผิงดำนะครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ
ห่มนี่ดอกใหญ่กว่าหมู่
แม่น
ดิน
ส่วนนี้ดอกงาม ครับนี่คือกิ่งกาด้งนะครับเห็นปะ เมื่อกี้มันกินแม่งเลยครับ ทายน้ำมาท่าน ละโงกดอกนึงครับ
มีคน คือสิออกทุกตลอดอยู่เด้อนี่เห็นบ่
แม่นเห็ดละโงกโฮมเป็นดอกไง
ออกตลอดเลย
ละโงกเหลืองครับ ดอกนึงครับ ดันพุ่น ดอก บาน นี่เห็ดนะครับเก็บไปเรื่อยๆครับ หลากหลายเห็ดครับแต่พี่น้องในเบื้องมันนี้มันม่วนน้ำกันอันนี้เห็ดบดินครับ
แซ่บแฮะกรุบๆเลยนะ
โอ้แต่แกงใส่นี่ ติดใจเลยล่ะครับ กับเห็ดบดินครับ ดอกนึง
เห็ดนี่แซ่บๆมันกรุบๆดีเนาะ พุ่นดอกหนึ่งค่ะ
ที่ข้างๆเถา ทางผุนนี่บ่ โอ้ผุนเด้เนาะข้างในผมครับผุนผุนเห็นบ่ที่แต่ห้องใหม่นะครับมีหลายดอกอยู่
สามดอก
เถาว่าดอนเถาแห้งบ่ ครับที่ต้องหาคือไข่เห็ดละงานะครับบ่แม่นเห็ดละโงกนะครับเห็นบ่นี่ครับ นี่ นี่นะครับไข่เห็ดละงาครับ บางคนยังบ่ฮู้ด้วยซ้ำว่าเห็ดละงากับเห็ดละโงกมันเป็นจังไดนะครับ นี่เป็นที่แรกนะครับที่ได้ให้เบิ่งนะครับ แข็งครับเบิ่ง จิ้มยังบ่อยากเข้านี่ครับไข่เห็ดละงามันจะแข็งนะครับ แต่เห็ดละโงกมันจะเป็นอ่อนๆนะครับเวลาจับเบิ่งครับ เห็ดละโงก เหลืองดอกนึงครับ
แดงนี่ละโงกนี่
แดงเลยป่ะ
แดงที่เบิ่งขามันบ่คือกันกับละโงกเหลือง
อ๋อเห็ดละโงกแดงครับ
นะเบิ่งทรงขามัน ระดับนี้
เห็ดละโงกแดงนะครับเอาเอามา ต่างเอามาเทียบกันเบิ่งล่ะ เอาเห็ดละโงกเหลืองกับละโงกแดงขามัน
มันจะมีความแตกต่างกัน
อ๋อนี่ครับ
นี่หน้าดอก
หน้าดอกอันนี้เหลืองครับอันนี้แดงนะครับเบื้องขาครับอันนี้
แม่น หน้าขา
ขาจะแดงอันนี้ขาเหลืองขาขาว
หน้ามันจะลายแดง
ครับสรุปใน ที่ดอก สรุปที่สาวลานถือนี่ก็คือเห็ดละโงกแดง
แม่น
เห็ดละโงกขาวดอกนึงครับ ครับ
ว้าเขาเหยียบเนาะมันติดถนน
แต่แล้วนี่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 
ไหน
นั่น
โอ้ยไข่เป็น
สีที่ออกในถนนสีที่เขาจะเหยียบแตกหมด แถมแถมแถมพูนครับดอกงาม ดอกนี้มาออกที่บุญ ดอกนี้เนาะ
ฝุ่นไข่ใหญ่เนาะ
แม่ อันบงคือกินไปครึ่งหนึง <laughs> ด้านหน้าเพิ่นไข่ครับ อยู่ใต้ต้นไม้เหมือนกัน เดี๋ยวไปนำไปนำพี่น้องเบิ่งแหน่ โอเค
เห็นไหม
ครับ โอ้ไข่ไง
ดอกไง หมานเนาะอยู่ข้างหนทางก็ได้กินตัวเห็ด
โอ้ หากินกลางทางเลยตัวนี้ของเรา ออกอยู่ข้างทางเลยครับบางทีครับ
งามค่ะเห็ดเปิ่งหยังเห็ดเปิ่งขานกยูง
แม่น
ไหนบ่
บ่แม่นเห็ดผึ้งเหลืองนั่น
นกยูงนี่ล่ะแต่ดอกมันสีแดง
บ่ ผึ้งแดงบ่
นกยูง
เอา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 
นกยูงนี่
โอเค บ่เถียงครับ เถียงบ่ได้ก็ได้ถึงมีด
หืม บ่เถียงหักเว้าจนยาว
ครับนี่คือเห็ดดังแหนะครับ
เห็ดเพิ่งดังแห
เบื้องท้ายเบื้องท้องมันนะลักษณะเป็นไงนี่ครับท้องเป็นครับอืม
เป็นด่างคือแห
รสชาติออกจะขมนะครับแต่ว่าแซ่บ เท่าปะ
บ่มันก็จั่งซี้ล่ะ
อืม
เห็ดผึ้ง ด่างแห
เห็ดลกแขกครับสองดอก ครับด้านหน้านี่คือ เห็ด
ลิ้นจือ
สินไงเนี่ยหรือว่าเห็ดหลินจือดำครับเอาไปเดี๋ยว ผมจะได้เฮ็ดเมนูแซ่บๆไปเบิ่งครับว่าเห็ดชนิดชนิดนี้เฮ็ดกินจังได๋กันจังไดนะครับ
รอบนี้ได้ละ เริ่มจากบนล่างไปหาบนบ่
เอาจังไดก็ได้ครับสภาพ
โอ้
โอ้ เกิดอยู่ในตอติ้วใหญ่ครับ ครับตอต้นบักติ้วใหญ่เฮา ครับ เป็นดอกของฉัน
โอ้นี่คือใหม่เลยเนี่ย อืม
อันนี้ต้องใส่ถุงไปต่างหากนะครับเพราะแต่มันจะไปทับเห็ดเฮาแตกเบิด เอาโซ่นะครับเป็นจังไดเห็ดสินเฮา นี่ครับ เห็ดสินดอกใหญ่ๆเลยครับ
งามบ่คะ
สุดยอด ครับอันนี้บักเน่งหรือว่าเรียวหอมนะครับ โมเมนต์บักงอปลาเลยครับ <laughs> คือแห้งเนาะหน่วยมัน นี่ครับซึ่งเป็นพืชสมุนไพรนะครับ นี่คือต้นของเรียวหอมนะครับคล้ายๆครับ ต้นข่าหรือว่าต้นหวานไฟเป็นสันนะครับคือคักเลย ไปเดี๋ยวเราจะหาลงไปทางล่างครับอันนี้ครับเปลี่ยนโซนบ้างนะครับ ดอกนึงครับเป็นงูเหลืองครับ ออกมาละดอกก็หลดเนาะ มันมีหมูมีพวกเนี่ยบ่
อาจจะออกอยู่ เหลือแบบมันก็นะ
นี่ก็เห็ดอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเราบ่ว่ากินได้หรือบ่ได้นะครับ ปาด เห็ดระโงกดำ
กินบ่ได้ดอก
จับเบิ่ง เดี๋ยวๆคือเห็ดระโงกแดงอะไรล่ะนี่นี่นั่น
อืม
พาเบิ่งนี่คือเห็ดระโงกแดง
เดี๋ยวลองเบิ่งแต่มันเป็นใบ
เอ้ยมันนุ่มเลยเห็นบ่
อืม
ผ่าผ่ากลางเลย
บ่แม่นดอก
โอ้บ่แม่นครับคล้ายๆเห็ดระโงกแต่บ่แม่นนะครับ
บ่กล้า
บ่แม่นหรอกดิเห็ดระโงกเหลืองดอกหนึ่งครับไข่มัน
ฮอยคนเขี่ย
มาชาสุดๆครับ เป็นลำธารนะครับโซนนี้ครับ ครับนี่คือเห็ดผึ้งเขาดงนะครับ ดอกงามๆเลย
อือ
สามพี่น้องนะครับ ออกหน่อยเถอะเนาะ เอ้ยดอกงามๆเลย แกงแสบขาแน่นอันตันเลยนะครับนี่ มัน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 หากันต่อครับ แต่นานนี่คือเห็ดผึ้งดำครับกับเห็ดผึ้งน้ำอ้อยนะครับ ไอ้ดอกข้างๆนั่นบ่แม่นเด้อ ครับ อันนี้เห็ดละโงกขาวดอกนึงครับ นี่คือเห็ดผึ้งเตี้ยนะครับสองดอกร่วงดอกนี้สองดอก งามๆเลยครับ ด้านหน้านั้นต้นไม้หักเลยครับพายุเมื่อคืนปั่นแห้งครับลม ต้นมะกอหักเลย เห็ดละโงกขาวดอกนึงครับ โดนๆพอเทือครับ ออกห่างๆเนาะน่าจะออกหลายๆเป็นหมู่ขึ้นเมื่อวานเนี่ยกับบ่ได้เนาะครับ
ก็เริ่มห่างเนาะ
ได้เก็บสาใจเลยเมื่อวานนี่ อีกแล้วครับหากินข้างทางครับเบิ้ง <laughs> เห็ดผึ้งครับ
เห็ดระโงกก็มีเด้
เห็ดละโงกเหลือง เอาใบไม้มันติดไปเออ ด้านในเห็ดหาดดอกหนึ่ง
เห็ดหาดก็ได้
เห็ดหาดครับ ตบท้ายด้วย เห็ดสินเห็ดสินอ่อน
อ่อนเลยได้นี่
แม่นสำนีกำลังสุบแสบ โอ้ มันหมานเลย อ่ะตาสลันครับ ลุ้นกันต่อไปครับ เห็ดปวกเดียวครับดอกเดียว ดอกขาวดอกนึงครับ มันก็เห็ดเบื่อเลยเนาะ แต่บ่แม่นนะครับนี่คือเห็ดกินได้ ชาวบ้านก็มาหาครับบนเสียงรถเพิ่น ต้นมะบกยักษ์ครับ ถือว่าเป็นต้นแรกที่ผมเคยเห็นนะครับใหญ่ขนาดนี้นะครับเอา ผมว่าสามคนโอบเลยนะครับนี่ ใหญ่อุบาทอุบายครับต้นนี้ เบิ่งสูงจนเทินเลยครับ ก็ที่พอแต่ละดอกโซนนี่หายากแต่เพื่อกัน ด้านหน้าเห็ดหยังล่ะ
เห็ดปวกดอกเดียวนี่
อ๋อเห็ดปลูกเดียว
อยู่หน่อยนะ
เห็ดผึ้งเหลืองครับ แน่มากกันใกล้นึกว่าได้เห็ดผึ้งดำครับเบิ่ง บ่แม่นเห็ดเลยครับเนี่ย กลมๆนั่นคือบักกอแล้วก็ด้านล่างนั่นคือขี้ดินนะครับ ครับเห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้งเหลือง
ออกเป็นหมู่เลยเนาะ
อืม
ฝนมันตกใส่มันสุ่มๆน้ำ
แม่น
นี่ดอกหนึ่งค่ะ สองดอก
เก็บนะครับ เอาอย่างสั้น โอ้นั่น
มีหลายแบบแม่เห็ด
ครับนี่คือเห็ดโพดโลเห็ดเขาไข่นะครับดอกนึงครับงามงามเลย เห็ดตะไคร่หอม
งามดีเนาะ
พอดีแล้วเด็ดปนเลย ดอกใหญ่ๆสิ ครับดอกนึงครับ
เห็ดผึ้งดำงาม
ดอกงามพอแล้วอยู่ เก็บเบิ่งเห็ดหยัง
เห็ดหยัง
ไงหลัง
เห็ดเบื่อแหละถ้าหลังเป็นกลีบนี่
อืม โอ้พี่น้อง ไม่อยากจะบรรยายครับ
ว้าเห็ดผึ้งดำ
อยากให้เบิ่งโฮมนี่นะครับ ว้าวเห็ดผึ้งดำ
โอ้ ว้าดอกมัน
ครับ โอ้
โอ้เป็นหมู่เลยพี่น้อง
โอ้เนี่ย
หมู่บักใหญ่เลย โอ้ย ได้สอง
มันสุดยอดครับผมนี่ครับไม่อยากจะบรรยายนะครับ นี่ครับอันนี้ผมเคลียร์บ้างแล้วครับ
อ๋อเป็นหลาย
เอาหมายแกน โอเคครับ
อืม
เดี๋ยวนะครับหอมหนึ่งครับงามๆเลย
ใส่ตะกร้าค่ะ ที่เต็ม
ปูดออกไปหอดด้านหน้าเป็นครับ
อุ้ยนี่จุ่มนึงจุ่มนึงเห็นไหม โอ
อืม้ จิ้มขึ้นรถเดี๋ยวคนจะมา
มันเปิดเลย
ใช้ความเร็วนะครับปุ๊บ ปุ๊บ
เสียงไผ
เจ้าบ้านนาตั้งนาครับ
อืม เป็นเปิดเลย หมู่หนึ่งอ่ะ หมู่หนึ่งเดี๋ยวพ่อให้กลับมา โอ้ พี่นี่ยัง มันนั่ง
ดอกสดๆขาสดๆเฮา งามๆเลยเห็นไหมครับ นี่ ดอกสดๆเลยนะครับปูนซาลาน
โอ้
อันนั้นดอกไงของมันบาน
ตัวนี้มันเฒ่าแล้วบ่เอาเอาเป็นเสียเลย
เอาแล้วไปเอาไว้นะเออไม่เชื่อไหม
มันออกหนาเลยแสดงว่าเป็นห่มคนบ่ทันมาเห็น
ที่เคลียร์มันจุ่มตั้งนานแล้วนะ
ไหนอืม
ได้เวลาเก็บแบบฟินๆกันเลยครับ
คนก็มา
เห็ดเพิ่งดำครับดอกนึงครับ
วันเสาร์อาทิตย์
ลม
คนเคลียร์หลาย
เออพูน
กินบักนัดจนถอดถุงมือ
พูน
งามคักงามแน่
ว้าวเอาละครับ ลากันมาด้วยดอกสุดท้ายครับ เห็ดระโงกขาวไว้พอกันใหม่ในคลิปถัดไปเนาะ ถ้าเราจะยัง
ป่นเห็ดซิ้นค่ะ ป่นเห็ดซิ้น
เดี๋ยวจะปนเห็ดสินกินแล้วกันนะครับมื้อนี้
โอ้พอดีบักถั่วกินกับ
ป่น
สุดยอดเลย
เออซุปเห็ด
ผลงานของเราครับมันหมานอยู่ครับมื้อนี้โอ้โหเห็ดผึ่งดำ หลายเห็ดครับ
เฮ็ด เฮ็ดก็ได้หลาย
ก็ได้เก็บอยู่
เอาเอาสิ่งที่ร้านนำเบิ่ง
อืม
ครับหลังจากน้ำเดือด เราก็ใส่ตะไคร้ลงไป แล้วก็ตามด้วยเห็ดซิ้นนะครับ ซึ่งเห็ดซิ้นนี่เราจะใช้เวลาในการต้มสามสิบนาทีนะครับ ถ้าอยากมันสุกดีก็ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราจะค่อยมาพักให้เย็นแล้วค่อยมาสับนะครับ ครับหลังจากเห็ดเราเย็นมาเราก็มาสับนะครับ อืม สับให้ละเอียดครับ สับนี่ได้ครับอย่าสับมือเจ้าของเด้ <laughs> ระวังไงเด้อ อ่า นี่ครับ หลังจากสับมาตำให้แหลกครับ เห็นไหมพี่น้องผมตำแหลกได้ครับนี่ ครับ หลังจากนั้นตามด้วยปลาทูนะครับ เห็ดขนาดนี้ใส่ปลาทูตัวเดียวพอครับใส่ลงไปเลยครับ ครับ
ใส่ในงาค่ะ ในงา
อยู่นี่เป็นงาดำนะครับหน้างาออกที่เอาไปขัวนะครับ ปรุงเครื่องครับใส่ในงาตามด้วยชูรสครับ น้ำปลาร้าต้มสุก เครื่องปรุงกับบ่มีหยังมากครับ
สดค่ะ
ใส่ลงไปครับ
เครื่องหอม
เรียบร้อยคนให้เข้ากันมันเลยครับ พริกเขาจะใส่ที่หลังนะครับเพราะต้องแบ่งก่อนนะครับว่าทำไมเรากินเผ็ดบ่ได้นะครับ เดี๋ยวมันเข้ากันครับอันนี้ ครับเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำซุปหรือว่าน้ำต้มนะครับเห็ดหลินจือครับในน้ำเป็นยาสมุนไพรได้ครับเพราะเป็น น้ำที่เราต้มเห็ดหลินจือนะครับ ยาถิ่ม มาครับพี่น้องมากินข้าวกันครับเอาเลยลุยเลย
ลุยตัว
โอ้ยของแซ่บ
อาหาร ชั้นยอด
ครับ
เคยได้กินบ่บ่เคยได้กินเทื่อนี้นี่กำลัง แรกในชีวิต
ตุ้ยเลยครับ เนี่ยจอย รสชาติ
ก็ทาอยู่
ขอทาอยู่ครับ
ให้ให้กินอีกได้ไหมเนี่ย
ขอทาเป็นเรือมัน
ยังครับต่อเข่ง มันเป็นยาอยู่อืม
มันเป็นยา
ยาสมุนไพร
ยาสมุนไพร
เห็นแบบมันตัวแรกไงเนาะ ตาปักแดง
แต่อยู่นี่มันมีต้นมันศาสตร์
ตาแดง
อืม
ต้นพันธุ์สาบ
ผมเบิ่งแล้วว่ามีต้น
ภาษากกเบื่อ
มันมีไม้พันศาสตร์อยู่นี่
ต้น ต้นขมๆนั่นบ่
บ
ต้นคิ้วๆ
บ่บ่
่มันกินบ่ได้เลยมันตาย
นั่นบ่
ใบคือ ใบคือใบยุ่ง
โอ้ ที่เขาเอิ้นเอิ้นว่าต้นแขวหมีนั่นบ่น้อภาษาเอิ้นต้นพันธุ์ศาสตร์ครับว่า
ต้นบ่ใหญ่บ่สูง
เดือยยังหยาบมันแข็ง
แต่การต้นมัดซานี่ ถ้าได้ฟันเขานี่ตายเลยมีดบินเลย
แม่นแข็งก็จะตายนี่
บ่
อืม บิน ถ้าเป็นเลื่อยโซ่นี่บ่บิน
เคยสอบ ต้นหยังก็เอาอยู่แม่นบ่
เออ ไม่ว่า แต่แต่เลื่อยวงเดือนนี่ยักนักเขาไปไงได้
ง่ายเรื่องเงินพาง่ายเลย
<laughs> จวดจวดเลย
แข่งกันก็ได้กับเลื่อยสู่หนาหกต่อต่อหนาหกต่อที่สุดที่สุดก่อนกันไหมยังกระด้าง
อืม